คือแม่งให้ไม่เปื้อนหลอกอ่ะ
ไหนอยู่กระบะ นี่แม่ลูกกระบะ
นี่กิ่งไม้
โอ้นั่งเล่นได้ทั้งวันเลยเนี่ยตรงนี้
นี่ ผมคือโอลาฟ
ไหน
ตื้อตื้อตื้อ ปวดโล
บราซิล
ปวดโล
สองปีสองพัน
ปวดโล
ไทยศูนย์บราซิลเจ็ด
ปวดโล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  ปวดโล
ริวันโด โรนัลดินโญ่ด้วยนะ
อืมด้วยอยู่
ทำอะไรอ่ะ
อืมด้วยรู
ช่วยรู
ได้รูมัน โดนใจ
รูอะไรอ่ะ
ดู ดูดินเป็น ที่รู มันที่ใส่รู แต่แมวรู มันไปดูไว้ เดี๋ยว เดี๋ยวได้หล่นเหรอเอา
อ๋อ
ได้
เยี่ยม
มันไปดู
เดินเข้าดาว
เดี๋ยวอย่างนี้ไม่อยากรู้มาต่อ
ไม่แน่อุกกาบาต
เออกระบะ
น่าอะไรอ่ะตะเกียบไง
ที่นี่ถ่ายวิดีโอเหรอ
เฮ้ย ไหนกระบะน้องนี่มัน
นี่ไงนี่คืออุกกาบาตและนี่คือที่อุดมา ที่อุดมาทั้งหมด
ไหนกระบะ
โรนัลดินโญ่
นี่ไง
ไอ้บ้ามันดูกระบะด้วย
ดูพูดว่าเล่นกันอุกกาบาต โอ้ย
เรา
เฮ้ยในนั้นมีตัวอะไรเปล่า
ไม่รู้อะไรอ่ะ
แม่ดูดิมีตัวอะไรเปล่า
โอ้ อุกกาบาตแตก
เอ้ย
ไม่มีหรอก
ไม่มีอะไร
เอ้า เอามา โอ้โห
เอ้ยแล้วเราก็ เอ้ยเราก็ไปก่อน
นี่คืออุกกาบาตนะครับ ที่ผมหามาได้จากนู้น
งู งบะ
อุกกาบาต
นี่ครับเนี่ยอุกกาบาตเดี๋ยวผมพาไปดูมันมาอย่างนี้ มาดูอย่างนี้เลยนะครับ ผมเจออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เนี่ยผมเจออะไรก็ไม่รู้ด้วยนะครับ เนี่ยมาที่นี่ครับ มาเกี่ยวข้องกับเรื่องอุกกาบาต รู้ไหมผมคือด็อกเตอร์นะครับ ด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์โก
ไม่มีอะไร
ด็อกเตอร์โก ยาเพียงจอยาเพียงจอยาเพียงจอย
น้องเอารถลงสิ
ได้ถ่ายวิดีโอยัง อยากดูอีกอ่ะ นี่คืออุกกาบาตนะครับ ที่ผมหาได้ผมจะไปทดลองนะครับ
บ้ากลับเพอะโอ๊ยอิ่ม
อ้าวไม่กลับ
กลับเพอะ กลับนะ
อ้าวแม่แม่
รักแม่ไหม
หลับ
ทำไมอ่ะ
นี่คืออุอุกาอุกกาบาตนะครับผมจะไปอุดรูที่แตกของท่านนะครับ
รักแม่เหอะ
ไม่หลับ
แม่ดูแม่ถ่ายแม่ถ่ายเลยแม่ถ่ายหนู เนี่ยครับ แล้วจะอุกกาบาตมาอุดตรงนี้
อ๋อ มารีวิวอุกกาบาตเหรอครับ
ใช่ครับ โอ้ย เฮ้ยอิมพี่ก็อุดรูไว้ โอ้โหอิม กำลังรีวิวอุกกาบาตเลย อุกกาบาตเลยเนี่ยอุกกาบาตเนี่ย
แล้วก็ไปบ้านไม่หรอ เดี๋ยวยังหยุดหมดมา
นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ เนี่ยคืออุกกาบาตที่ผมเจอนะครับผมเจอจากตรงนู้นนะครับ เนี่ยผมพาไปดูนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ
นี่น้องมันเป็นตัวกระบะ นี่ก็นี่เป็นแบบนี้ตัวกระบะเบล
รีวิวอุกกาบาตเสร็จแล้วนะครับต่อไปถ่ายคลิปอิ่มบ้างนะครับ ไออิ่ม อิ่มจะรีวิวอะไร
เรียก เจตี้รถกอล์ฟ
อ่ารถมันเป็นไง
และเป็นวิ่งได้
ล้อไหนเล่นให้ดูดิมันตักเลยได้ไหม โอ้
มันดัก
เล่นเล่นให้ดูเนี่ยเล่นข้างล่างเนี่ย
อันนี้ มันหนุนเราได้ มันไม่จับได้จับคุณ คุณรถได้
กลับดูโกเลย
ผมจะวางอุกกาบาตไว้ตรงกลางครับ อุกกาบาตจริงๆนะครับ
บ๊ายบายกันแล้วแค่นี้นะ
ดูสิครับ อุกกาบาตอันใหญ่นะครับ
ใครไม่ไปไม่ว่าเพราะไปแล้ววะ
จะวางไว้ตรงนี้
เหมือนลูกกระบะไปกรอบแล้ว
ผมจะเอาอุกกาบาตนี้ไปทดลองนะครับ
บ๊ายบายกล้องเลยแล้วแม่จะปิดแล้ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับ จบการรีวิวของคนแค่นี้นะครับบ๊ายบายไปละบ๊ายบาย
เดี๋ยวค่อยมา